เอาครับพี่น้อง บั้งไฟบั้งที่สามครับ ของค่าย เอาไทย ค่ายดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ 300 หลายสิบครับ บั้งนี้ครับผม
พร้อมแล้ว
ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ
เห็นอยู่ เห็นอยู่ ลงมาแล้ว ลงมา
เบา เบา ท่าเบาแล้วครับ เป็นท่าเบาครับ
โอ้ย อย่าว่าให้ไปนำเด้อบั้งนี่
ผู้บ้านผู้สี
โอ้ เบา เบา
สำหรับบั้งไฟบั้งนี้ครับผม ก็ยังเป็นอาการเหมือนเดิมครับพี่น้อง อาการมือเผาบ่ทำงานเต็มที่นะครับ
อยู่ซื่อใด
แม้ว่าจะล้าง
ซื่อใด
ผมล้างให้ยอดนี่อิ่มคักแล้วครับ ยอดเปียกคักแล้วครับ เปียกจนว่า จนควันใหญ่ขนาดนั้นล่ะครับ แต่ก็ยังบ่เผาคือเก่านะครับพี่น้อง สงสัยต้องไปแก้
เออ เห็นอยู่น่ะ เหลี่ยมๆ อยู่นั่น
เรื่องมือเผาใหม่ล่ะครับ
เนี่ยครับ
สุดท้ายแล้ว ตอนแรกดูเหมือนจะเบาครับ แต่ว่าลงมาก็บ่เบาครับบัดนี้ หัวตัก หัวตัก หัวตักนะครับ เป็นการ
อยู่ซื่อ
เผาบ่อิ่มครับ
ใกล้สิฮอด
เป็นบั้งไฟบ่ค่อยเผาครับ ปัญหาที่เฮาเจอตั้งแต่เริ่มเลยครับผม แต่ว่าผมคิดว่ามาอัดให้ลำโตใหญ่แล้ว มันจะเผาหลายกว่าเก่านะครับ สุดท้ายแล้วมันก็บ่เผาคือเก่าครับพี่น้อง สงสัยจะต้องปรับปรุงเรื่องมือเผาครับ เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม ในชุดต่อไปครับ ผลการทดลองบั้งไฟของเฮาก็สิทดลองไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ทดลองไปเรื่อยๆ
อยู่มัน
ทดลอง
มันซุ่มเขาครับ
หาคิดค้นสูตรไปเรื่อยๆ ครับ บั้งนี้ก็ยังบ่ผ่านอีกครับผม ถือว่าล้มเหลวครับ สู้กันใหม่นะครับ สำหรับชุดต่อไปครับผมพี่น้อง ชุดหน้า
สาม
ชุดต่อไปนี่เฮาจะปรับปรุงเรื่องมือเผาใหม่นะครับ
ท้ายก่อนขึ้นคือ
หัวเผาใหม่แล้วก็ลำโตครับผม ปรับปรุงเรื่องลำโต
อยู่ปลาย
ลำโตของการอัดนะครับ ให้ออกมาอยู่ที่บ่เกิน 7 โลครับพี่น้อง ให้บ่เกิน 7 โลนะครับ ให้อยู่ที่ประมาณ 6 โล 8 ถึง 6 โล 9 ครับ มันพอดีครับผม
เท่าไหร่ล่ะผู้จับ
เอา